จากรากเน่าโคนเน่า ก็ให้ใช้ตัวมาร์คตัวหยวนตัวยูโรใส่ที่ดินก่อน แต่มาร์ค กับ ตัวตาก้านี่ใช้พร้อมกันไม่ได้นะถ้าถ้าถ้าใช้รถดินตัวเนี้ยกับตัวมาร์คใช้ร่วมกันไม่ได้ ต้องห่างกันอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือหนึ่งวันกับตัวมาร์คนะ เราถ้าใส่ตัวมาร์คไปก่อนใส่ตัวมาร์ค เราอ่าไม่ใช่ใส่ตัวมาร์คเราต้องใช้ตัวนี้
กู
ตรงนี้นะ
นี่ยังเป็นตาก้าอยู่แต่ทุกวันนี้เขาเปลี่ยนเป็นโครนาเลยนะ
กู
อ่าเรา ใส่โครนาที่ บริเวณโคนต้น บริเวณโคนต้นอ่าใช้ ประมาณ สัก หนึ่งช้อนแกงต่อน้ำยี่สิบลิตร ราดที่โคนเลยที่ลูกดาโคนที่มันเป็นไฟท็อปอะรากเน่าอะ
ไม่
ราดไปประมาณ
ไม่ใช่โอเค บังนะ
หนึ่งวัน แต่พยายามบอกจะให้ใช้ให้ใช้ช่วงบ่ายนะไม่ให้ใช้ช่วง แดดจ้า ไม่ให้ใช้ช่วงกลางวันให้ใช้ช่วงบ่ายแล้วทิ้งไว้คืนหนึ่งให้รุ่งเช้าประมาณอ่าสัก เก้าโมงสิบโมงแล้วเราค่อยไปใส่ตัวตาก้า บริเวณโคนต้นได้นี่คือรักษาไฟทอปธอร่าที่โคนต้น ไฟทอปธอร่าที่โคนต้นเนี่ยมันเกิดจากสภาพดินเป็นกรด ถ้าดินเป็นกรดเนี่ยเราต้องใช้ตัวหยวนเนี่ยตัวหยวนเนี่ยใส่ก่อนเลย อ่าใช้ตัวหยวนใช้ตัวมาร์คใช้ตัวยูโรแต่ตัวมาร์คห้ามใช้พร้อมกันกับตัวตาก้า ต้องเว้นวันหนึ่ง นะตัวมาร์คนะอ่าหยวนยูโรตัวนี้เป็นตัวปรับกรดลดด่างเพราะเขาบอกว่า
ปลา ปลากระติมอ่านเลยอ่านรบ
อ่า เมื่อดินเป็นกรดดินเป็นด่างนี่จะทำให้ต้นไม้เนี่ยต้นทุเรียนเนี่ยเป็นโรค เพราะฉะนั้นการที่รักษาต้นทุเรียนเนี่ยบริษัท ไอ เอ ที เขาจะไม่เน้นรักษาที่ลำต้น
nó đồng chết của nắp mà vậy thứ
เขาต้องรักษา ที่ดินก่อน รักษาไปพร้อมๆกันต้องรักษาดินด้วยใช้ตัวหยวนแล้วก็ใช้ตัวยูโรตัวยูโรเนี่ยเป็นตัวที่
โอ้โอ้ ไม่ว่า
ทำให้ต้นไม้แตกรากฝอยได้ดี เนี่ยตัวยูโรเนี่ยทำให้ต้นไม้แตกรากฝอยได้ดี อ่ามาร์กหยวนยูโร ใช้สามตัวนี้พร้อมกันไปเลยใส่ร่วมกันไปเลย
เดี๋ยวผมขอเสริมนิดนะสมมติว่าทุเรียนเราประมาณสี่ปีนะครับพี่สุมนอยากถามว่าหยวนหยวนมาร์คยูโรอะเราใช้อ่ะ พร้อมกันเลยใส่ตัวไหนก่อนตัวไหนหลังแล้วก็ใช้ประมาณต้นละเท่าไหร่ครับ
อ่าถ้าใช้รักษาต้องใช้เยอะหน่อยประมาณสองกิโลต่อต้น
ครับ
สองกิโลต่อต้น
อ่าสองกิโลต่อต้น
ตัว
อายุสี่ปีนะ
ตัวตัวตัวไหนนะที่ใช้สองกิโล
เหมือนกันเลย
ทุกอย่างเลย
อ๋อ
ทั้งหยวนทั้งยูโรใช้ใช้สองกิโลต่อต้น
ทั้งหยวนหยวน
ทั้งมาร์คทั้งอะไรเท่ากันหมด
ค่ะ
มาร์ค
ยูโรมาร์ค
ยูโรยูโรมาร์คหยวนใช่ไหมใช้สามตัว
มาร์ค
ยูโรมาร์ค
อ่ามาร์คมาร์คถุงหนึ่ง
อ่า
ถุงหนึ่ง
ใช้
ตัวมาร์คนี่ถุงหนึ่งมาร์คสามกิโล
ต้นละสองกิโล
เอามาร์คมาร์คสามกิโล
อ่าตัวมาร์คนี่สามกิโลใช้ถุงหนึ่ง ประมาณสี่ปีเนาะ
ครับ
อ่าสี่ปีใช้มาร์คหนึ่งถุงถุงหนึ่งก็สามกิโลกระสอบหนึ่งมันมีสามสิบกิโลกระสอบหนึ่งมีสิบถุง
ครับผม
อ่ามันมีเป็นถุงอยู่ข้างในด้วยอ่าและใช้ตัวหยวนสักสองกิโลตัวยูโรสักสองกิโล แต่ การใช้เนี่ยตัวมาร์กกับตัวนี้อย่าสับสนนะต้องใช้กันคนละวันนะให้ใช้ตัวนี้ไปก่อนหนึ่งวันแล้วรุ่งเช้าเราค่อยไปใส่ตัวมาร์ก แต่ตัวนี้ตัวโครนานี่มันมันเป็นโครนาแล้วนะจากตาก้ามาเป็นโครนาแต่ตัวนี้ แล้วหยวนยูโรใส่วันเดียวพร้อมกันได้เลยอ่ากรณีที่เป็นที่ไฟทอปธอราที่รากนะถ้าเป็นที่ลำต้น ถ้าเป็นที่ลำต้นพยายามจะขูดที่ผิวมันออก ขูดผิวพูดง่ายๆตามภาษาบ้านเราคือขูดให้พอหนังกำพร้ามันต่อถลอกไม่จำเป็นต้องขูดถึงแกนนะแล้วใช้ตัว โครนา ฉีดบริเวณแผล ก็ทิ้งไว้จนแห้งก็ทิ้งไว้หนึ่งวันอีก แล้วเราก็เอาตัวมาร์กเนี่ยละลายน้ำเสียตัวมาร์กตัวนี้นะ นี่ชบเนี่ยนี่นี่แนะนำที่มันเป็นตามกิ่งตามลำต้นนะไม่ใช่ที่คอดินอ่ะใช้ตัวมาร์กตัวนี้แหละละลายน้ำให้เหมือนกับที่เรา ฉาบผิวบ้านอ่ะให้มันเหนียวเหนียวแข็งๆหน่อยแล้วเอาไป ไปทาที่แผลแผลที่เราฉีดตัวโครนาไปก่อนหนึ่งวันอ่ะ รับรอง วันเดียวแห้ง เนี่ย วันเดียวแห้งถ้าเป็นไฟทอปโทราตามกิ่งตามลำต้นนะ ให้ขูดผิวแล้วก็ฉีดโครนา ทิ้งไว้ ประมาณสัก หกหรือแปดชั่วโมงแต่ผมบอกอยากจะให้ใช้ตอนบ่าย
โอเคไหม
ให้ไปทาตัวมาร์กวันรุ่งขึ้น จะได้ผลดีมากวันเดียวรับรองแห้ง ถ้าเป็นที่ลำลำต้นนะรับรองวันเดียวแล้วทีนี้ไอ้ไฟทอปธอร่าตามคอดินเนี่ย ถ้าอาการที่มันหนักมาก รู้เลยว่าจะหายไม่หายสังเกตแค่เจ็ดวัน ถ้าอาการที่หนักมากเจ็ดวันเนี่ยใบจะเหลืองใบจะแดง ใบร่วงแบบนี้ไม่รอดเพราะอาการมันหนักมากมันไม่มีท่อน้ำเลี้ยงที่จะส่งอาหารมันได้แค่ มันส่งมาทางลำไส้ของมันอะ เปลือกนี่ไปหมดแต่ถ้าเจ็ดวัน ใบไม่ร่วงใบไม่เหลืองรับรองหาย สังเกตเลยถ้าว่าเป็นท็อปคอคอดินเนี่ย เจ็ดวันนี้ไปเลยถ้าใส่ตัวเนี้ย ไปเลยต้นทุเรียนต้นนั้นรักษาตัวไหนก็ไม่หายแต่ถ้า ลดตัวโคหน้าไปแล้วเนี่ย เจ็ดวันใบไม่เหลืองใบไม่ร่วงรับรองว่าหาย เพราะอาการยังอาอาการที่มัน ส่งอาหารตามท่อน้ำเลี้ยงยังมีอยู่แต่อ่าถ้ามันไม่สามารถส่งอาหารตามท่อน้ำเลี้ยงได้เนี่ยเจ็ดวัน ตาย ใบจะเหลือง
เดี๋ยวผมอธิบายตรงนี้ให้นิดหนึ่งเอ่อ ถามว่าทำไม ทำไมถึง ถ้าเกิดเอ่อเป็นท็อปที่คอดินเนี่ยเราจะดูยังไงว่า มันไหวหรือไม่ไหวมันจะรอดไหม การส่งอาหารของทุเรียนมันมีสองทาง เอ่อขาขึ้นจะมีทางท่อ ท่อน้ำเลี้ยงก็คือในเนื้อไม้เลยอันนี้คือขาขึ้นมันจะขึ้นได้อย่างเดียวส่งขึ้นไปแล้วก็ปรุงเสร็จเรียบร้อยส่งกลับลงมา เวลาขามามันจะมาทางท่ออาหารก็คือที่เปลือกของมัน อ่าขาลงเนี่ยเขาจะเอาลงมาสร้างรากปรุงเสร็จเอาลงมาสร้างรากฝอยสร้างสร้างเกี่ยวกับระบบรากทั้งหมดเขาจะลงมาทางเปลือกทางท่อน้ำลงมาไม่ได้อาหารลงมาไม่ได้ ทางเปลือกเนี่ยจะค่ายทั้งขึ้นกินอาหารเสร็จเข้าทางท่อท่ออาหารก็คือที่เปลือกขึ้นไปได้ปรุงเสร็จเรียบร้อยส่งกลับลงมาได้ แต่ถ้าแผลไฟท็อปคอดินเนี่ยรอบต้นแล้ว ผมว่า คือต้องทำใจแล้วแหละว่ามันไปไม่ได้ถึงปีนั้นมันจะรอด ปีต่อไป มันใช้รากเก่าอยู่ ปีหน้าต่อไป มันสร้างรากใหม่ไม่ได้ยังไงมันก็ไปไม่ได้ แต่ถ้าขอแผลไว้สักขอพื้นที่ที่เป็นเนื้อดีไว้สักแค่สี่นิ้วอ่ะมันสามารถส่งอาหารกลับลงมาสร้างรากใหม่ได้อันนี้คือไปได้ เวลาเราเข้าไปเจอเอ่อชาวสวนบาง ผมไปเจอหลายบริษัทแล้วเข้ามาแนะนำผมเห็นแล้วว่าต้นนี้มันไม่รอด แต่เขาบอกว่ามันยาของเขาหายยาของเขารักษาได้ เราต้องดูตามสภาพของความจริงของเราด้วยว่าถ้ามันส่งอาหารกลับลงมาสร้างรากไม่ได้ เหมือนก็เหมือนเหมือนคนเรานี่แหละ คือปากเสียหมดแล้วมันจะกินอะไรไม่ได้ถ้าเกิดรักษาปากไม่หายยังไงก็ไม่รอดเราต้องทำใจตรงนี้ไว้ด้วย คือ ปุ๋ยยาที่ใช้ ไม่มีของบริษัทไหนวิเศษรวมทั้งของบริษัทไอทีด้วยเราต้องเป็นไปตามความเป็นจริง เป็นไปตาม หลักวิชาการหลักความเป็นจริงของของธรรมชาติว่า ถ้าเกิดมันกินไม่ได้ยังไงมันก็ตาย ต้น ที่มันเป็นโรค อันดับแรกเลยที่เราต้องจัดการก็คือลดภาระของมันก่อน มันเป็นลูกอยู่ไหมมันเป็นดอกอยู่ไหม ถ้ามันเป็นลูกเอาลูกออกก่อนรักษาต้น ถ้ามันเป็นดอกเอาดอกออกก่อนการที่ทุเรียนเป็นลูกมันสามารถกระชากอาหารจากต้นได้เยอะมากแต่มันเป็นแผลอยู่ที่โคนอาหารมันขึ้นไม่ทันพอขึ้นไม่ทันเกิดอะไรขึ้นรากมันเสีย รากเสียตอนนี้มันส่งกลับพอมันส่งอาหารกลับลงมาสร้างรากไม่ได้เรียบร้อยครับเหลืองทั้งต้น อ่ะนี่มันต่อเลยครับ
เอ่อมาช่วงที่ฟื้นต้นถ้าเก็บเกี่ยวผลผลิต อ่าตัวแรกที่เราต้องฟื้นต้น
เดี๋ยวคะขอขอขั้น อยากอันนี้อันนี้คือเราคุยในเรื่องไฟท็อปเนาะแป๊บนึง
อ่ะครับ
ทีนี้ไฟท็อปใช้อะไรแล้วข้อดีจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ iAT
อ่ะ
ดีกว่าที่อื่นยังไง อ่า
ดีกว่าที่อื่นยังไง
เนาะ เออตั้งแต่หยวนเลย
อ่ะ ผู้จัดการ
เรายังไม่ได้คุยผลิตภัณฑ์
อ่ะ
อ่า พวบเลย ตอนนี้พอเข้าใจในเรื่องไฟท็อปแล้วใช่ไหมคะ
แต่มันไม่เข้าใจอยู่มันส่งมา
อ่าพอเข้าใจเสร็จทีนี้ของเราจุดเด่นของของของผลิตภัณฑ์ iAT เนี่ยดีกว่าที่อื่นยังไงถูกกว่าดีกว่า
อืม
เข้มข้นกว่า
เอาเอาแบบนี้ครับคือชาวสวนส่วนใหญ่ที่ใช้เคมีใช้โดโลไมต์หรือว่าใช้ตัวไหนนะ
อ่า อ่า อ่า
อ่า
ครับอ่าถ้าใช้โดโลไมต์เหมือนตัวนี้อ่าช่วยลดสภาพกรด
อ่า
ในดินแล้วก็มีแคลเซียมแมกนีเซียมนะครับมีเก้าเอ็มสามสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปครับอันนี้คือมีแคลเซียมแมกนีเซียมในตัวแต่เหมือนตามท้องตลาดนี่ผมก็ไม่แน่ใจว่าที่สวนพี่เขา
อืม
ใช้อะไรเพื่อลดสภาพกรดในดินครับ
เออที่ที่ผ่านมาเมื่อก่อนคุณอ่าผู้จัดการกิติพงษ์ใช้อะไร
เอ่อ การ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 ลด การลดกรดในดินก็ ส่วนใหญ่ก็ใช้ปูนขาวโดโลไมต์ภูไมต์
เมื่อก่อนเลยนะ
อ่าเมื่อก่อน
เพราะมันราคาถูก
อืมอืม
เพราะว่ามันมันราคาถูกกว่าเยอะแต่ ข้อจำกัดของโดโลไมต์ก็คือโดโลไมต์มีความ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันหลากหลายมาก
อืม
มีตั้งแต่ค่าค่าตั้งแต่ เอ่อหกสิบห้าสิบ หกสิบห้าสิบสองร้อยร้อยแปดสิบคือมีมีหลายค่าจนสูงสุดอยู่ที่ห้าร้อยเฟสห้าร้อยเฟสเขาใช้สำหรับบ่อกุ้ง เอาไปปรับเอาไปปรับค่าสภาพน้ำปรับพื้นดินให้แข็งอันนี้ห้าร้อยเฟสไอของพวกเนี้ยถ้าเกิดเราไปสั่งมาเราสามารถวัดค่าเฟสมันได้ไหมคนขายเขาบอกได้ไหมว่าที่เขาใส่กระสอบมาเนี่ยมันกี่เฟส ถ้าเอาของพวกนี้มาใส่พอมันละลายน้ำลงไปอยู่ใต้พื้นดินปุ๊บมันจะปรับเป็นด่างเลยนะ เป็นดานเหมือนกับเหมือนกับเราเอาปูนปูนไปทาไว้อะ ทีนี้อากาศมันจะยิ่งลงยากพออากาศลงยากเกิดอะไรขึ้น เอ่อจุลินทรีย์ที่อยู่ใต้ดินมันก็ต้องการอากาศ ถ้าไม่มีอากาศจุลินทรีย์พวกนี้ก็ตายเหมือนกัน แต่ตัวเนี้ยเขาปรับมาให้เสร็จแล้วตัวนี้เหมาะสำหรับพืชเลยอันนี้ตั้งใจเพื่อทำมาเพื่อให้เพื่อพืชพืชใช้โดยตรง ตัวนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเฟส ความเป็นค่าความเป็นค่าความเป็นด่างนะหนึ่งร้อยยี่สิบเฟสก็คือเหมาะสำหรับพืชที่สุด แล้วมีแคลเซียมเอ่อมีแคลเซียม สามเปอร์เซ็นต์ แมกนีเซียม สองเปอร์เซ็นต์ ถามว่าตัวเนี้ย มัน ตอบโจทย์ได้ก็คือโดโลไมต์ไม่ฟุ้งไม่ฟุ้งกระจายเหมือนโดโลไมต์ละลายละลายน้ำได้ดีแล้วก็มีค่าแคลเซียมแมกนีเซียมสูงมาก เอ่อต่อไปตัวที่เราใช้การควบคุมก็คือตัวแร่ซิลิก้า แร่ซิลิก้า แร่ซิลิก้าช่วยยังไง เอ่อแร่ซิลิก้ามีอยู่ในผลิตภัณฑ์ทุกตัวที่ของบริษัทไอดีทำแต่ที่ต้องแยกมาเป็นพิเศษเพราะเพื่อการสะดวกในการใช้และการจำกัดในการใช้ก็คือแร่ซิลิก้าจะไปช่วยเพิ่ม ความแข็งแรงของเซลล์พืชทำให้ แตกและยากขึ้น มีความเข้มความเขียวความมันเพิ่มค่า ซี เอ ซี ในดินค่า ซี ซี ในดินทำให้การมีการ เขาเรียกว่าแลกเปลี่ยนประจุ ในดินมันจะมีประจุบวกกับประจุลบ อ่าแต่ไอ ถ้าเกิดประจุในดินมันเป็นค่าประจุบวกเยอะเกินไปเราใส่ปุ๋ยต่อให้ปุ๋ยกระสอบละพันห้ามันก็เอาเข้าไปกินไม่ได้ เราก็เลยต้องใช้ตัวเนี้ยมาเพื่อ ปรับค่า ซี ซี ให้มันเป็นกลางให้มีความเอ่อให้มีค่าประจุลบมากขึ้นมันจะได้ดึงปุ๋ยเข้าไปได้ง่ายขึ้น
แล้วก็ถ้าถ้าทุเรียนขาดธาตุพวกนี้ครับขาดธาตุเหล็กขาด
ยูโร
อ่ะ
สังกะสีพวกนี้ครับใช้ตัวแร่มาร์กจะมีธาตุครับ
อ่าได้ได้มาร์กจะเข้าไปเหมือนกับปลดปล่อย ปลดปล่อยพวกจุลธาตุที่มันตกค้างอยู่ให้มันกลับฟื้นขึ้นมาใช้ได้ ถามว่าจุลธาตุที่มันตกค้างทำไมมันถึงตกค้าง อ่าจุลธาตุสำคัญที่ ตกค้างอยู่ในดิน มีอยู่ในดินเยอะแต่เอาไปใช้ไม่ได้ก็คืออ่าแมกนีเซียมสังกะสี แล้วก็ แคลเซียมเอาพวกนี้เอาไปใช้ไม่ได้เหตุเพราะปุ๋ยตัวกลางของเราค้างเยอะ การใส่ปุ๋ยตัวกลางตกค้างเยอะ อ่าพอปุ๋ยตัวกลางตกค้างในดินเยอะมันจะดึงจุลธาตุพวกนี้มาจับตัวมันไว้ทำให้อ่ามันละลายออกไปให้พืชใช้ไม่ได้ มันก็เลยเกิดอาการขาดการอาการขาดไม่ใช่เพราะไม่มีในดินนะ มันมีแต่เอาไปใช้ไม่ได้เราก็เลยใช้ตัวเนี้ย เพื่อปลดไปปลดปล่อยค่าธาตุพวกนี้ออกมา มันก็เอาไปใช้ได้เราไม่ต้องซื้อเพิ่มไม่ต้องซื้อไปเติมมันมีอยู่แล้วในดินแต่มันเอาไปใช้ไม่ได้เราแค่ลงตัวนี้ไปเพื่อให้มันฟื้นขึ้นมาแค่นั้นเอง
มันเหมือนกับขยายท่อน้ำเลี้ยงอะไรด้วยใช่ไหมตัวนั้นใช่ไหม
อ่าใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
แร่
แล้วแบบ
แร่ดิลิก้าเนี่ยพอเราใส่ไปเนี่ยพอละลายน้ำปุ๊บเนี่ย มันจะมันจะปรับเปลี่ยนรูปแบบเป็นซิลิคอน
อ่า
อ่าให้ท่อน้ำเลี้ยงก็แข็งแรง อ่าเหมือนเราอาการมีน้ำมูกไหลแบบนี้ครับเรากินยาแก้ปวดก็น้ำมูกก็หยุดไหลนะครับแล้วก็หายใจได้โปร่งขึ้นนะครับคือเนี่ยครับที่อ่าเปรียบเทียบให้ให้ฟัง ครับขอบคุณครับ
ตัว
ก็ประมาณนี้
ตาก้าโคน่าจบไปทีละผลิตภัณฑ์เนี่ย
ตัว ตัวตาก้า
เออเป็นเรื่องราวไปเลยเออ
เอ่ อ ตาก้าหนึ่ง อ่ะ
เอออันนั้นตังเลย
เดี๋ยวนะ มีตาก้าหนึ่งกับตาก้าสองไอ ตาก้าสองเนี่ยตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็นเป็นโครนาแต่ตอนนี้มันยังเป็นกระป๋องเก่าอยู่ โครนามีกระป๋องโครนาไม่มี อืม ตาก้าหนึ่งตาก้าหนึ่งเป็นจุลินทรีย์จุลินทรีย์พวกนี้เก็บเก็บรวบรวมจุลินทรีย์ถามว่าทำไมจุลินทรีย์ถึงจำเป็นสำหรับทุเรียน เคยเห็นต้นไม้ในป่าในเขาไหม เขาไม่เคยต้องใส่ปุ๋ยเขาไม่เคยต้องเติม เอ็น พี เค อะไรให้มันเลย เพราะว่าไอจุลินทรีย์พวกเนี้ย มันอยู่ในมันมีพร้อมมีครบอยู่ในนี้ มันก็เลยจุลินทรีย์เป็นตัวสำคัญในการย่อย อ่า เอ็น พี เค ที่เราใส่ไปถ้าไม่มีจุลินทรีย์มันเอาไปใช้ไม่ได้นะครับ มันต้องใช้โดยการใช้จุลินทรีย์เนี่ยมาย่อยให้พืช พืชต้องการอาหารเข้าไปสิบเจ็ดธาตุ เอ็น พี เค รวมทั้งธาตุเหล็กแมกนีเซียมแคลเซียมแมกนีเซียม รวมทั้งหมดสิบเจ็ดธาตุเพื่อเป็นปรุงอาหารแค่ห้ากลุ่ม เพื่อใช้ฮอร์โมนแค่ห้ากลุ่มในการเจริญเติบโตไม่ได้เจริญเติบโตเพราะปุ๋ยนะครับเขาจะใช้จุลินทรีย์พวกนี้ไปย่อยสลาย พวกจุลธาตุทั้งสิบเจ็ดธาตุนี้ ให้เอาไปให้ทุเรียนเอาไปใช้ได้ย่อยให้เป็นฮอร์โมนแค่ห้ากลุ่มขึ้นอยู่กับว่า จังหวะที่เขาพัฒนาต้นเขาพัฒนาดอกเขาต้องการใช้ฮอร์โมนกลุ่มไหนเขาจะย่อยให้เป็นพัฒนาให้เป็นเป็นกลุ่มนั้นตัวปรับเปลี่ยนของ กลุ่มฮอร์โมนก็คือตัว เอ็น พี เค นี่แหละถ้าเกิดมีฟอสฟอรัสเยอะมันก็เปลี่ยนเป็นกลุ่มที่ต้องใช้ฟอสฟอรัส คราวนี้ในนี้มันมีอะไรบ้างมีจุลินทรีย์คำถาม ที่ผมเจอบ่อยที่สุดก็คือไอ้ตาก้ากับโคน่ามันผสมกันได้ไหม ถามว่าผสมกันได้ไหมผสมได้ แต่ในตัวเนี้ยมันจะมีจุลินทรีย์อยู่แปดตัว ก็คือเก็บมาจาก ป่าลึกแถบเขาหลวง แล้วก็เขา ผมจำที่มาไม่ทันแล้ว
ไม่เป็นไร
<laughs> ทีนี้เขามาความพิเศษของมันก็คือเขาใส่เชื้อ เชื้อรา ลืมชื่ออีก
ที่ฆ่าหนอน
อ่าอ่า
พี่วเรีย
อ่าใช่เชื้อราบิวเรีย
ได้
เขาใช้เชื้อราถามว่าผสมกันได้ไหมผสมกันได้แต่เชื้อโคไอเชื้อไตรโคเดอร์มาเนี่ยมันจะฆ่าเชื้อราตัวนี้ในตัวหนึ่ง เชื้อราในเนี้ยมันจะตายไปตัวหนึ่งเราจะได้ จุลินทรีย์แปดตัวบวกเชื้อราไตรโคเดอร์มาแทนที่จะเป็นบิวเรียแทน
มันก็เลยเป็นความพิเศษของระบบ iAT มีตัวเดียวมีตัวเดียวก็ก็ไม่หาย
ความพิเศษของมัน อ่า มีตัวเดียวก็ไม่หายใช่ไม่หาย
อ่านั่นแหละ
อืม
<laughs> ซึ่งรักษายากมากใช่ไหมคะในโรคทุเรียน
เอ่อโรคทุเรียนถ้าเราเข้าใจมันไม่ไม่ยากไม่ยาก
แต่ที่ที่ผ่านมาคือใช้กันผิดๆแบบ
ใช้กัน
ว่าใครว่าตามกัน
อ่าผมไปเจอสวนหนึ่งผมเคยไปเจอสวนหนึ่งสวนเนี้ย
อ่าอ่าเล่าให้ฟัง
เอ่อเขาใช้ไตรโคเดอร์มาใช้ เขาบอกว่าไตรโคเดอร์มาไอไตรโคเดอร์มาไม่ได้ผลเขาซื้อมาหลายที่แล้วไม่ได้ผลผมว่าพี่ใช้ยังไงคือการใช้เชื้อไตรโคเดอร์มาเนี่ยค่อนข้างจะมีขีดจำกัดของมันมาก เอ่อเขาบอกว่าเขาฉีดทุกเจ็ดวัน ฉีดทุกเจ็ดวันผมว่าเยอะไปนะฉีดทุกเจ็ดวัน พี่ผสมเท่าไหร่ เอ่อผสมตามอัตราส่วนที่เขาให้มาเลย แต่ผมถามว่าทำไมมันถึงไม่ได้ผล เขาฉีดไตรโคเดอร์มาทุกครั้ง เขา อ่า ราดโคนด้วย สารเคมีทุกครั้ง
อืม
กลายเป็นว่าเขาซื้อไตรโคเดอร์มาเอาไปทิ้งเปล่าๆเลย
ไปฆ่ากัน อืม
อืมมันไปฆ่าเอง เอ่อแค่ กระป๋องแค่ถังฉีดยาเราของเราเอ่อเคยผ่านการ ฉีดยาฆ่าเชื้อรา copper mancozeb พวกเนี้ยมันก็ตายแล้ว การเราเราซื้อเอ่อเราซื้ออันนี้ไปกระป๋องหนึ่งหรือว่าซื้อจากที่ไหนก็ได้ไตรโคเดอร์มามาใช้ ขอเวลาให้มันทำงานเจ็ดวันก่อน ให้มันขยายตัวอยู่ในดินไม่มีความชื้นขยายตัวได้สักเจ็ดวันแล้วเราค่อยลงเคมีตามอันนี้พอได้ พอรักษาได้ เพราะว่าพอเราฉีดลงไปแล้วเนี่ย มันจะค่อยๆขยายตัวลงไปอยู่ชั้นชั้นล่างของดินไอ้ยาสารเคมีพวกเนี้ยมันจะโดนแค่ข้างบนมันจะไม่ซึมตามลงไปอันนี้พอสารเคมีมันหมดมันหมดฤทธิ์ไอ้ไตรโคเดอร์มามันก็ขึ้นกลับมาได้แต่ถ้าฉีดไปปุ๊บอยู่รุ่งเช้าอีกวันหนึ่งไปฉีดยาฆ่าเชื้อราเนี่ย ไม่ต้องฉีดดีกว่า ไม่ได้ผลแน่ๆนี่ตัวไหนอีกอะ
ก็ ทีนี้อยากรู้ว่าใครที่ใช้แล้วคือพี่คุณลุงหล่อ
อ่ะ
ลุงหล่อได้ใช้นี่แหละคือลุงหล่อเนี่ยติดตามติดตามติ๊กใน Facebook แล้วก็อยากแก้ไขไฟท็อปทเอ่อไฟทอปธอร่านี่แหละอ่ะทีนี้ผู้ใช้ อยู่ไหนคะแนะนำ
วันนี้ได้ใช้
เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนอยู่ที่ไหน
ตัวนี้ตัว อ่า ชื่อนายกรักแก้วมีอยู่
ค่ะ
อำเภอนบพิตำ ตำบลจริง หมู่ที่หนึ่ง
ดังค่ะดังค่ะ ตอนแรกทุเรียนทุทุทุเรียนมีกี่ต้นนะคะลุงหล่ออยู่ที่
ดังครับดังครับดัง
ทุเรียนมีอยู่ เก้าสิบต้น
อ่าเก้าสิบต้นแล้วเป็นไฟท็อปช่วงนั้น
เป็น
ที่รู้จักติ๊กตั้งครั้งแรกเลยอะที่ทักไปอะเป็นกี่ต้น
ไว้ ครั้งแรก ก็เป็นหลายต้นนะ
ค่ะ
แต่พอรักษามันหาย
เริ่มแรกซื้อแค่ชุดเดียว
จุดเดียวก่อนทดลองก่อน
<laughs> ชุดเดียวซื้ออะไรบ้าง
ตอนนี้ตาก้าแล้วก็
ค่ะ
มาร์กหยวนยูโร
ครบเนาะ
อ่า
แล้ววิธีการทำก็ทำเหมือนพี่พลแนะนำใช่ไหมคะพี่พลเข้าไปหาเนาะ
ท่านรองตะวัน
อ่าลองตะวันด้วยพี่พลด้วย
แนะนำให้ อ่า
อ่าขออนุญาตตามนิดนึงครับอ่าลุงหล่อใช้ไปแล้วนี่ครับเวลาเป็นลูกกันอ่าท็อปเข้าเนื้อไหมครับที่ใช้ตอนนี้ตอนนี้ท็อปเข้าเนื้อไหมมีไหมมีไหมครับ
<laughs> อ่าอ่าท็อปเข้าไหม
ไม่
ไม่มีนะหายเลยนะ
ปีนี้มีมีมีท็อปเลยเป็นลูก
ครับครับ
โอ้รักษาไปเรื่อยๆใส่มาร์กไปเรื่อยๆนี่ก็คือไม่มีท็อปในลูกเลยแล้วก็ลูกสวยมาก
เออไม่มี ลูกหนอนก็ไม่ค่อยมี
ฉีดยาหนอนไหมพอใช้ของไอที
ไม่ได้ฉีดเลยปีนี้
อืม ถือว่าประสบความสำเร็จด้วยระบบ iAT
นี่ไอ้จุด ที่หลังบ้านนี่ก็มีอยู่อีก ลูกโตแล้วเนี่ย
อ่าจะได้ตังค์อีกแล้
ก็สองก็สอง
เนี่ยไม่
วจะได้ตังค์
ก็สอง
ได้ฉีดเลยตอนนี้เนี่ยไอ้ฉีด
อีกแล้ว
ตัวโกน่าเนี่ยมันแบบไฟมันร่วง
วิวิวิธีการของของลุงทำทำแบบไหนครับ
ช่วงฝนตกนี่
อ่าทำอ่าลุงหลอทำ
ฉีดแบบไหนวิธีการที่ว่า
ค่ะ
ก็วิธีการเนี้ยทำตามที่
เอาอะไรใส่บ้างใส่อ่ะ
ขูดต้นเนี่ยก่อนที่ว่า
อ่า ค่ะ
ไม่ไม่ครับที่ผมถามนี่เริ่มแรกว่าต้นมันเป็นใช่ไหมเป็น
จะเป็นแผล เป็น
อ่า
เป็นเป็นเป็นท็อปใช่ไหมเออ
เป็นเป็นท็อป
แล้วก็วิธีการคุณอ่าลุงลุงทำยังไงเริ่มแรกเลย
ปรับสภาพต้นก่อนไหมครับเอา
ปรับเนี่ยปรับสภาพ
อ่า ว่าเลยครับว่าปรับ
ต้น เนี่ย
ใส่อะไร
สภาพต้นกับ
ใช้ตาก้า
บ้าง
มากเลย
แล้วเนี่ยฉีดแล้วก็ใช้มาร์ก
อ่า
หยวนยูโร
มากี่โลคะหยวนกี่โล
อย่างละสามโล
โอ้
ของของของพี่อาอายุต้นทุเรียนกี่ปีครับ
สิบเอ็ดปี
สิบเอ็ด
ใช้อย่างละสามโล
สิบเอ็ดสิบเอ็ดปีกลางเยอะเยอะต้นใหญ่ต้นใหญ่ถือว่าต้นใหญ่
ตีสักสิบโลอ่ะ ต้นหนึ่งอ่ะใส่ไปเลยหายหายแล้วก็ดีขึ้นแล้วก็ไม่มีไม่ไม่ไม่ลงลูกด้วยใช่ไหมคะ
หาย ดี ไม่ลง
รักษาได้ตลอดแล้วก็
เมื่อปีก่อนที่ว่าไม่ได้ใช้
ค่ะ
ของไอทีนี่มันจะเป็นท็อป
อืม
ช่วงเป็นลูกนี่เป็นท็อป
ค่ะ
แต่ปีนี้ไม่มีเลยท็อปหนอนก็ไม่ค่อยมี
แล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องฉีดยาเยอะ
ไม่ต้องฉีด ลูกทรงก็สวย
ค่ะ
มันไม่เป็นจัมโบ้
อืม
ขนาดพอดีเลยใส่ปุ๋ย
คือผมผมอย่างนี้อะลุงผมเองกันผมมือใหม่หัดขับ
เนี่ย อ่า
ไม่เป็นมาเลย <laughs> ทำสวนแล้วไม่เป็นมาเลย คือผมอยากรู้ที่ว่าลุงว่าลุงใส่อันเนี้ย วิธีใส่ใส่อะไรก่อนใส่มาร์กใส่ยูโรใส่
เนี่ยใส่ตัวมาร์กก่อน
ใส่หยวนอะไรอ่ามาร์กก่อนใช่ไหมครับเพื่อที่ต้น
อ่าใส่โคนต้นอันนี้แล้วมาใส่หยวน
อ่าใส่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 มาร์กประมาณสองกิโลสามกิโลใช่ไหม
มายูโร สามกิโลอย่างละสามหมดของผม
ครับ อ่าใส่ใส่รวมกันไหมปนรวมกันไหมหรือว่า
ไม่ไม่รวมอันนี้ใส่ ทีละตัว
ใส่เบียร์ตัวนี้ใส่แล้วก็เว้นไหมเว้นวันไหมหรือว่า
ตัวนี้ใส่ที่โคน ไม่เว้นไม่เว้น
ไม่เว้นใส่นี้ต่อไปเลย
ที่ว่ารักษาเนี่ยเว้นแล้วใช้ตะกร้าแล้วมาใช้มานะ
ใส่พร้อมกันไปเลย ใส่พร้อมกันไปเลย
วันหนึ่ง
คือ
อ่าต้องอะไรลุงช่วย
แต่ไอ้นั่น
อธิบายขั้นตอนแรก
ชุดที่รักษาชุดที่
อ่าเดี๋ยว
ลุงอ่
รักษา
ผมขออนุญาตนิดนึงครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนิดครับ
า
อืม
คือใส่ทั้งสามตัวพร้อมกันแต่ว่าห้ามผสมเพราะอะไรครับเพราะถ้าผสมเนี่ยครับเราเราโรยไปจากลำต้นถึงรอบวงใบเนี่ยมันจะไม่ทั่วถึง เราต้องใส่ทีละตัวนะครับเหมือนแร่มาร์กเนี่ย ถ้าเราผสมปุ๊บแร่มาร์กนี่จะไปเกาะตัวเนื้อปุ๋ยนะครับตัวเนื้อปุ๋ยเราโรยปุ๊บมันจะไม่ครอบคลุมดินนะครับ อ่าเราโรยทีละตัวครับแต่ใส่พร้อมกันครับห้ามผสมครับขอบคุณครับ
พอใส่ใส่อ่าเอาผมเข้าใจเรื่อง
อ่าเนี่ยใส่ใส่ทีละตัว
ใส่ปุ๋ยแล้วแล้วทีนี้แล้ว
อ่า
ต่อไปครับขั้นตอนต่อไป
ขั้นตอน
ใส่นี่สามตัวแล้วนะใส่เอ่อ แล้วก็ขั้นตอนต่อไป
ที่หลังก็ ชุด ทำใบทำยอดนะ ว่าหลังจากนี้
ไม่แล้วแล้ว
จาก
ไม่ที่ว่าลุงใส่ตะกร้านี้
เอาตะกร้าตะกร้าตะกร้าฉีดเออ
ลุงลุงผสมตาก้าเท่าไหร่อ่าเท่า
นะ
ตะกร้าฉีดยังไง
ไหร่คะ ฉีดยังไงตาก้า
ก็ ก็ใช้ ถังหนึ่ง
ถังสองร้อยสองร้อยลิตรอ่าลุงใส่เท่าไหร่
สองร้อยลิตร ครึ่งกระป๋อง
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 อ่า
อืม
สองร้อยห้าสิบกรัมครึ่งกระป๋อง อ่าได้สองร้อยลิตรอ่ากระป๋องนี้ก็
ก็ฉีดได้ทั้งใบทั้งต้น
ใช้ได้ สี่ร้อยลิตร
ทั้งแผล
อ่า
ฉีดได้หมด
ค่ะ
อ๋อไอเดี๋ยวเดี๋ยวตรงไหนไอตะกร้าหนึ่งกับตะกร้าสองตะกร้าสองเป็นไดโคโนมาตะกร้าหนึ่งเป็นบิวาเรียใช่ไหม
เป็นเอ่อจุลินทรีย์ครับจุลินทรีย์เก้าสามพันบวกบิวรีมาหนึ่ง
อ๋อเป็นจุลินทรีย์แล้วบวกบิวาเรียไปด้วย
อ่า
อ่า
อ๋อ
แต่ตอนนี้ตอนนี้เขาเปลี่ยนตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นโคนาแล้ว
เป็นสีเขียวเป็น
ไม่
โคนา
โคนาโคนาคือสายพันธุ์เอสฟรีดัม
เข้าใจ เข้าใจแล้วโอเคนะ
อ่า
อ่าอ่าอ่าโอเคนะอ่า
เข้าใจแล้วหลายครั้งแล้วพูดเรื่องเราเข้าใจแล้วง่ายเข้าใจแล้ว
อ่า จุลินทรีย์อ่าเก้าสายพันธุ์ก็คือมีพิวเรียด้วย
เดี๋ยวเราฉีดคู่กัน
อ่า
โอเคอ่า
ได้ใช่ไหม
ฉีดคู่ได้ครับแต่พอคู่ปุ๊บไอ้บิวเรียในเนี้ยมันจะหายมันจะหายไป
ตายอีก
ใช่เพราะบิวเรีย
อ่า
ไม่ต้องเลยทีเนี้ย
กับ
<laughs> เอ
อ่า
บิวเรียกับ
อ เออ
ไดโนมันนัดไม่ได้
เออโอเค
โอเคเข้าใจ
สรุปว่าตรงนี้ก็คือเข้าใจกันนะคะว่าปัญหาไฟท็อปเนาะแก้กันปัญหาอย่างนี้ตรงนี้นะคะที่ก็เก็บเป็นคลิปอยู่ในนี้แล้วแล้วก็เดี๋ยวจะลง YouTube ให้ทุกให้ทุกคนได้ส่งต่อแล้วก็เรียนรู้
เนี่ยเรียกว่าเป็นใบท็อปเนี่ยใช้สี่ตัวนี้
อ่าก็ถือว่ามีอะไรเสริมไหมคะท่านผู้จัดการไฟท็อป
ไม่น่าจะมีนะ
โอเคเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวรอบต่อไปครั้งต่อไปคลิปต่อไปก็จะเป็นการฟื้นต้น
อ่ะ
โอเค คุณค่ะ เดี๋ยวเราจะจบไลฟ์นี้ไว้เป็นการฟื้นต้นนะคะ จบไลฟ์หน่อย
อาจารย์
อ่าอะไรครับ
สมเกียรติจะพูดเรื่อง ไปทบใช่ไหม ได้
มีอะไรเสริมไหมคะ
เออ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 
อ่า
อ่าเสริมได้ค่ะ
อ๋อ
ยังไม่จบคลิป
ไม่ได้จบเลย
อ่าอีกนิดนึงเมื่อกี้เมื่อกี้ฟังอาจารย์สมเกียรติผอพูดในเรื่องเนี่ยตรงเนี้ยดีมากเลยแล้วยังไม่มีใครให้ความรู้ในเรื่องนี้ชัดเจนแล้วก็เอ่อ กระจ่างเมื่อกี้นะติ๊กชอบมากเลยเดี๋ยวติ๊กจะจดด้วย <laughs> ขอตาก้าหนึ่งกับตาก้าสองอีกอีกรอบหนึ่ง
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
คือในเรื่อง เรื่องโรคพืชดีกว่านะเราพูดถึงโรคโรคพืชเราต้องพูดถึงว่า สาเหตุการการเป็นโรคนะครับตามที่เราพูดคุยกันเมื่อกี้ที่พี่พูดคุยในรอบแรกคือว่ามันขาดความสมดุล
ค่ะ
นะครับเพราะเราเนี่ยเป็นคนกระทำเขา นะ ทำ ไปทำร้ายจิตใจของจุลินทรีย์บ้างแบบนี้
อ๋อ จะใช้ไหม ใช่ไหมคะ
นะครับ เราไปฉีดยาฆ่ามาเลยพวกว่าความสมดุลในธรรมชาติเนี่ยมันหายไป นะครับเนี่ยมันมันทำให้เกิดโรคทีนี้เราเรามาดูว่าไอ้ โรคเราคุยโรคเน่าโคนเน่าอยู่นะรากเน่าโคนเน่าอยู่นะครับ เชื้อราที่เป็นใส่คือว่าไฟทอปเทอร่าที่ที่พวกเราเรียกกันเลยครับ เราสังเกตดูว่าวันไหนที่อากาศร้อนแล้วก็ฝนตกนะลักษณะแบบนี้ฝนตกพรำอยู่แบบนี้นะครับพวกนี้จะชอบนะเชื้อราทุกชนิดนะผมสรุปแบบนี้ว่าชอบความชื้น นะครับความชื้นนะครับแล้วเขาไอเชื้อราพวกนี้เขาแพร่กระจายไปโดยโดยลมก็ได้ โดยน้ำฝนก็ได้เห็นไหมพอมันพอฝนตกชุกเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ แพร่กระจายโดยไปทางน้ำฝนด้วยเพราะฉะนั้นวิธีแรกคือว่า ตอนที่ช่วงเดี๋ยวผมเล่านิดหนึ่งนะช่วงที่ฝนตกทุกตอนที่ต้นต้นเดือนธันวานะครับ ตอนน้ำท่วมพอดีแหละผมไป ที่บ้าน ในแปลงที่ท่าสารานะที่ตลิ่งชันนะครับ ลุยน้ำไปเพราะว่าท่วมแถวแถวท่าสาราอะไรเยอะนะผมพา รถฟอร์ดไปโฟวินไปนะครับไปลุยเมียถามว่าขยันจังนะ ว่าผมต้องไปครับเพราะอะไรถึงไปนะครับเพราะผมบอกแล้วว่า learning by doing นี่คือเราต้องเรียนรู้จริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นวิธีการป้องกันเนี่ยเมื่อเรารู้ว่า ไฟทอปเทอร่าเนี่ยมันชอบความชื้นอากาศ ชื้นฝนตกชุกเนี่ยสิ่งแรกที่พวกเราต้องไปดูว่าหนึ่งในเรื่องระบบน้ำขังไหม นะครับต้องไปดูนะตรงนี้ เมื่อไรน้ำขังเนี่ยมันจะเจอปัญหาเรื่องทบแน่นอนนะครับเพราะว่าเมื่อมี น้ำขังหรือว่าน้ำหลากไปเนี่ยของเราไม่เป็นนะแต่ของคน